Skincast
podcast ที่จะพูดเรื่องผิวๆแบบไม่ผิวเผิน นับวันเนี่ยชื่อคลิปเรานี่ดูจะไม่รู้จักไปมากกว่าเดิมเลยนะ <laughs> retinol เหมือนเป็นแบบหุ่นยนต์หรือเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง นี่มันใช่ skincare จริงๆเหรอแพร
skincare อันเนี้ยคือแบบว่าเลิศสุดในบรรดา skincare เลยนะ รู้เปล่า
เลิศขนาดไหนเลิศขนาดไหน
เลิศขนาดที่เขายกย่องให้เป็น queen ของ skincare ทั้งปวง
โอ้โหเกลียดการใช้คำมันดียังไงมันดีอะไรขนาดนั้นน่ะ
อย่างแรกเลยนะ เขาเลื่องชื่อในเรื่องของการเป็น anti aging มากๆ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ความเหี่ยวย่นอะไรต่างๆนะคะ จะทำให้ผิวดูแบบว่าดูเด็กดูกระชับ ดูเต่งตึงขึ้นเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของสิวด้วย เพราะว่าเขาช่วยลดการอุดตันของผิว แล้วก็ลดการอักเสบในรูขุมขน นอกจากนี้นะเขายังช่วยลดจุดด่างดำ ทำให้สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้นด้วยแบงค์ บอกเลยว่า retinol ตัวนี้น่ะ ครอบจักรวาลมากๆ
เมื่อกี้แอบได้ยินแพรไม่ได้พูดคำว่า retinol ดูสคริปต์ผิดหรอหรือว่าอะไรฮะ
ทำไมอ่ะ ก็พูดนี่
แพรพูดแบบเป็นสำเนียงแบบ retinol อะไรสักอย่าง
อ๋อ จริงๆแล้วแพรพูดคำว่า retinol เพราะว่าถ้าอ่านแบบไทยก็อ่านว่า retinol นั่นแหละแบบแบงค์ แต่ว่าแพรออกเป็นแบบ American accent เป็น retinol แค่นั้นเอง
ว้า
แต่มันพูดได้เหมือนกันทั้งหมดนะ
ว เป็นแบบ อี พี ที่สอนภาษาอังกฤษไปด้วยเป็น podcast แบบดีๆเก๋ๆสักเล็กน้อยแล้วทีนี้มาถามเลยว่าไอตัว retinol หรือ retinol เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออไอตัว retinol เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
retinol นะคะ อธิบายกันง่ายๆเลย เขาอยู่ในตระกูลของวิตามิน A รู้จักวิตามิน A ใช่ไหม
รู้จักคือเวลาเรากินผักบุ้งเนี่ยเราจะได้วิตามิน A มันจะช่วยทำให้สายตาเราดี
ถูก คือวิตามิน A อันนั้นแหละ แต่ว่าอันที่เรามาใช้กับผิวเนี่ยจะเป็นคนละแบบกันเนาะ ซึ่งแบบที่ใช้กับผิวเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆด้วยกัน แบบแรกเนี่ยก็คือแบบ retinoid เป็นแบบ prescription หรือว่าเป็นที่หมอหรือว่าแพทย์ผิวหนังเนี่ยเขาจะจ่ายยาให้ เพราะว่า
คือไม่สามารถหาซื้อเองได้โดยทั่วไปถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าแบบพวกเนี้ยเขาจะเป็นวิตามิน A ที่เข้มข้นมากๆ ซึ่งค่อนข้างแรง ก็จะเหมือนกำหนดโดสมาให้ว่าเออใช้เท่านี้เท่านี้พอนะ
อืม แต่แสดงว่ามันต้องเห็นผลดีประมาณหนึ่งเลยไหมเพราะว่าแพทย์มาดูแลกับเรา
เห็นผลดี คือถ้าเกิดเราใช้ถูกวิธีตามที่แพทย์บอกคือเห็นผลดีมาก คือตอนแรกที่เรามีวิตามินเอมาใช้กับผิวเนี่ย เพราะว่าหมอเอามาใช้รักษาสิวเนี่ยแหละ ไปไปมาๆก็เอ้า คนไข้หน้าไม่เหี่ยว เอ้า คนไข้หน้าเด้ง เกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยไปวิจัยมาว่า อ๋อ นอกจากรักษาสิวแล้วเขาทำนู้นนี้นั้นได้ที่บอกไปตอนแรก
อือหือ
อืม พอมันเริ่ม popular ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เขาก็เลยสกัดจาก retinoid ให้เป็น retinol หรือว่า retinol นั่นแหละ ที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ เป็นวิตามิน A ที่ใช้ได้ในเครื่องสำอาง สามารถหาซื้อได้ทั่วไปในร้านแบบทุกร้านเลย
คืออยากรู้ว่าเราไปอยู่ที่ไหนมาหึคือเราว่าเราก็อัปเดตเรื่อง skincare ประมาณหนึ่งนะทำไมไม่เคยรู้จักตัวนี้มาก่อน คือพอพูดว่ามันช่วยแบบรักษาสิว พูดว่ามันช่วยลดสิ่งสกปรกลดความอุดตันใช่ไหม นึกย้อนไปถึง อี พี ก่อนที่พูดเรื่อง บี เอช เอ ที่แพรบอกว่ามันก็ช่วยเรื่องนี้เหมือนกัน มันทำงานเหมือนกันไหมอะสองตัวเนี้ย
เป็นแบบเจ้าหนูทำไมมากเลยอะคือจะมีใครที่แบบ
ใช่ใช่อยากรู้อยากรู้
จะมีใครที่แบบช่างสงสัยได้เท่าแบงค์อีกปะแต่คำถามดีนะคะว่ามันเหมือนกับ บี เอช เอ ไหมที่ลดการอุดตันแล้วมันแบบเป็น exfoliator เหมือนกันหรือเปล่า เพราะอันเนี้ยเป็นข้อที่คนเข้าใจผิดบ่อยมาก คนชอบคิดว่า retinol เนี่ยเป็น exfoliator แต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่นะคะ เขาเป็นตัวที่กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้เราสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ไวขึ้น หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการ resurfacing ผิว
อืมเมื่อก่อนมันจะมีฮิต Baby Face ใช่ไหม
อืมผิวเราก็ baby face เลยที่เราไม่ต้องไปฉีดไปทำอะไรกับผิวอะแค่ใช้ retinol เนี่ย
skincare อือฮึ
ใช่ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาเนี่ยทำงานลึกลงไปในระดับเซลล์ผิวเลย สิ่งที่เขาเข้าไปทำก็คือสร้างผิวชั้นใหม่ที่แข็งแรงขึ้น ลงไปถึงระดับคอลลาเจนใต้ผิวเราอะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีก ทำให้ผิวมันเด้งขึ้นอีก
คือแบบที่สุดอะเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงยกย่องให้เป็น queen อะ
ยังไม่หมดนะแบงค์
คือแบบเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมด มีอันนึงแบงค์ต้องชอบ ก็คือเขาช่วยลดการผลิตน้ำมันใต้ผิวหนัง ทำให้หน้ามันน้อยลง แล้วก็ลดการเกิดสิวได้ด้วย
Oh my god <laughs> คือคือแบบว่าราคาเท่าไหร่มีขายที่ไหนทีนี้คือในในหัวก็จะมีอยู่เรื่องเดียวนะตอนเนี้ยก็คือมันช่วยรักษาสิวใช่ไหม
อืมอืม อืม
แล้วถามว่านอกจากที่มันเหมาะกับคนเป็นสิวแล้วอะคนที่มีปัญหาผิวแบบไหนบ้างที่ใช้ได้
จริงๆใช้ได้แทบทุกคนเลยนะ ยกเว้นเธอเป็นคนหน้าแหกมากจริงๆ
ก็คือคนที่ผิวหน้าแบบอ่อนแอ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 แบบหน้าบางๆเนี่ยก็ไม่ควรถูกไหม
ใช่ใช่ แต่ว่าอย่างที่บอกไปคือเขาช่วยเรื่องลดริ้วรอยใช่ปะ อาจจะฟังดูเหมือนแบบ เฮ้ยมันเหมาะกับคนที่อายุ สามสิบ อัพ สี่สิบ อัพ อะไรอย่างงี้หรือเปล่า แต่จริงๆไม่จำเป็นนะ เราสามารถใช้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆแล้ว ร่างกายของเราเนี่ยมันจะพัฒนาและเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ จนถึงอายุ ยี่สิบห้า แล้วพอถึงอายุ ยี่สิบห้า การทำงานของร่างกายเราก็จะค่อยๆเสื่อมลง ทุกอย่างเลย แม้กระทั่งแบบการผลิตคอลลาเจน หรือว่ารอยเหี่ยวย่นอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มเกิดขึ้น เพราะงั้นการที่เราใช้ retinol ตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะ มันก็จะช่วยป้องกันเรื่องพวกนี้ได้
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเออพอแพรพูดว่าให้ใช้ตั้งแต่อายุน้อยๆก็คือเอาไปให้น้องสาวข้างบ้านที่อายุสิบสองใช้อย่างเงี้ยแล้วแบบนี้แล้วแบบนี้คนที่ผิวแห้งอ่ะใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าต้องระวังเรื่องความชุ่มชื้นนิดนึง เพราะว่าในกระบวนการ resurfacing ผิว หรือว่าการสร้างผิวใหม่อ่ะ มันค่อนข้างดึงน้ำในผิวไปใช้เยอะ เพราะงั้นเนี่ย บางคนอาจจะเกิดอาการหน้าลอก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีการดูแล แล้วก็วิธีการใช้ retinol นะ สำหรับมือใหม่ให้ทุกคนฟังกันดีกว่า
เกียมจดเกียมฟังกันไว้ได้ดีเพราะตอนนี้หลายคนคือบึ่งรถออกไปแล้วออกไปซื้อหา
เออ
retinol retinol เนี่ย
มา สำหรับมือใหม่ที่ผิวแข็งแรง ผิวแข็งแกร่ง ไม่เคยแพ้อะไรมาก่อนนะจ๊ะ แนะนำว่าหลังจากล้างหน้าเสร็จ รอให้ผิวแห้งสนิทก่อน
ฮะเดี๋ยวนะคือเราอะเคยได้ยินมาว่าการที่เราลง skincare ตอนที่หน้าอาจจะยังแบบเปียกอยู่หรือหมาดๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้ skincare มันซึมซับเข้าไปได้ดีขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพให้มันมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นอะทำไมอันนี้ถึงต้องรอให้หน้าแห้งสนิทก่อนด้วย
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ผิวเราหมาดๆแล้วก็ให้มันซึมเข้าไปในผิวใช่ปะ อย่างที่บอกมันลงเข้าไปลึกระดับเซลล์มันอาจจะทำให้ผิวเราแบบระคายเคืองได้
อ๋อไม่สวยหรอกพี่อันนี้มันแรงเกินไปใช่ไหมในครั้งแรกๆหน้าอาจยังไม่ชิน ต้องให้พี่เขาแบบว่าปรับสภาพกับหน้าเราก่อนนิดนึงโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ ใช่ ต้องแห้งเลยนะ ห้ามหมาดเพื่อที่เราจะได้ดูด้วยนะว่าผิวเราแบบ react ยังไงกับ active ingredient ตัวนี้นะคะ แล้วก็หลังจากลง retinol เสร็จแล้วให้ทา moisturizer ทับลงไป ต้องบำรุงด้วย moisturizer หรือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขา
ถึงจะเป็นคนที่หน้ามันก็ควรต้องใช้มอยเจอไรเซอร์เหมือนกันถูกไหม
ใช่ ต้องใช้แบบต้องใช้ ต้องใช้ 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 moisturizer แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้แบบเจลด้วย แม้จะเป็นคนหน้ามัน
ต้องเป็นแบบไหนอ่ะ
แบบครีมที่มีความเข้มข้นน่ะ
อ่า
แล้วก็เวลาใช้ retinol นะ ทาแค่แบบประมาณเม็ดถั่ว เล็กกว่าเม็ดถั่วได้ยิ่งดี ทาให้น้อย ตระหนี่ถี่เหนียวเข้าไว้เนาะ ไม่ต้องแบบว่า หุยทาแล้วฉันจะหน้าแบบสวยแน่นอน ฉันปาดไปเลยแบบครึ่งหลอดไม่ได้นะจ๊ะ หน้าแหก ทีละ
บางคนพอบอกว่าเป็นเม็ดถั่วก็คือเลือกเม็ดถั่วฝักยาวเม็ดถั่วและญี่ปุ่นโอ้โห
โอ้ ขอเป็นเม็ดแบบเม็ดถั่วเขียวที่ยังไม่ต้มน้ำตาลอ่ะ จะได้ไม่บวมมากเนาะ
เออ นิดเดียวนิดเดียวพอเนาะ
นิดเดียวพอนะจ๊ะ แล้วก็ทาได้ทุกที่ยกเว้นรอบดวงตาเนาะ เพราะว่าเซนซิทีฟอันนี้เรารู้กัน
อืม
อืม แล้วก็อีกวิธีทาสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆๆๆๆๆๆๆนะ ใช้ได้ แต่เราต้องรู้จักป้องกันตัวเอง โดยการล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม ลงมอยเจอไรเซอร์ก่อนเลย หน้าเปียกๆลงมอยเจอไรเซอร์ แล้วก็รอสักประมาณ สามสิบ นาทีให้ทุกอย่างมันซึมเข้าไปในผิวก่อน หรือถ้ามี active ingredient ตัวอื่นอ่ะก็คือลงก่อนมอยเจอไรเซอร์ไปก่อนเลย
อื ม
แล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์รอให้หน้าแห้ง แล้วค่อยทา retinol ลงไป
เพื่อให้มันไม่ไปเข้าสู่ผิวโดยตรงปะเหมือนมีกำแพงเป็น layer หนึ่งแบบแบบ บล็อกมันไว้ก่อนเพราะว่าหน้าเราหน้าเราค่อนข้างเขาเรียกว่าแพ้ง่ายอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม ทีนี้คือบางคนอ่ะหน้าแพ้ง่ายมาก ก็เลยแบบทำตามที่พี่แพรเนี่ยพูดทุกอย่างเลยครับ ผมเอ่อลงมอยเจอไรเซอร์ผมลง Active Ingredient ตัวอื่นครับผมรอทิ้งไว้ อ๋ออ๋อผมหลับครับเออผมตื่นอีกทีหกโมงครึ่งครับแล้วผมลงตอนเช้าเลยได้ไหมครับพี่ผมลืมครับอย่างเงี้ยได้ไหมครับพี่แพร
ทำไมอ่ะแบงค์
คือแบบว่า
แต่ถ้า
ผมผมก็ตั้งใจผมทำตามพี่แพรทุกอย่างนะครับแต่ผมเกินขั้นตอนมาหนึ่งอันผมหลับครับพี่อย่างเงี้ยเราไปทาตอนเช้าเลยได้ไหมอ่ะถ้าเป็นแบบเนี้ย
อันนี้คำถามจริงใช่ป่ะที่ทาตอนเช้าอ่ะ
เออถ้าถามจริงถามจริง
อ๋อ ไม่ได้ ไม่ควรทาตอนเช้า เพราะว่า retinol มันจะเสื่อมสภาพถ้าเกิดเจอกับแสงแดด
อ๋อ
เออ ก็หลีกเลี่ยงไปซะ ผิวเราอาจจะบางหรืออะไรอย่างงี้ด้วย ก็ ก็หลีกเลี่ยงไปตอนเช้า ใช้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะ แนะนำให้ใช้แค่ตอนกลางคืน สรุปง่ายๆนะคะ สามข้อก็คือ รอผิวแห้งค่อยทา สอง ใช้ทีละน้อย และข้อสาม ใช้แค่ตอนกลางคืน
แล้วอย่างเงี้ยคือแบบว่าคุยอยากอยากรีบหน้าดีแล้วครับพี่ใช้ใช้ทุกวันเลยได้ไหมครับ
ในช่วงแรกอะแนะนำว่าให้แบบมีเว้นระยะนิดนึง แต่ว่าต้องต่อเนื่องนะ ไม่ใช่เว้นแล้วก็ลืมหายไป มันก็ไม่ ไม่ work เหมือนกัน อาจจะเป็นแบบใช้สองวันหยุดสองวัน แล้วก็สลับกันไปอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะวันเว้นวัน ถ้าเกิดผิวไม่ได้ sensitive อะไรมากเนาะ แล้วก็ค่อยๆดู บางทีแบบ สามสี่ สัปดาห์หน้าเราอาจจะเริ่มชินแล้วอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆเพิ่มความถี่ได้ อาจจะเป็นทาทุกวันได้ในตอนหลังเราต้องใจเย็นน่ะกับตัวเนี้ย เราต้องใจเย็น เพราะว่าเขาค่อนข้างใช้เวลาเนอะในการเห็นผล
แล้วอย่างนี้ที่แพรแนะนำว่าเราควรใช้กับมอยเจอไรเซอร์ใช่ไหม
อือหือ
แล้วตอนเนี้ยเราได้พูดถึง active ingredient มาหลายตัวแล้ว มันมีตัวไหนที่ไม่ควรใช้คู่กับ retinol ไหม
หลักๆอ่ะก็จะมีวิตามินซีกับ benzoyl peroxide benzoyl peroxide ก็คือพวกยาเบนแซกที่เป็นยาแต้มสิวอ่ะ
อืมแต้มสิวอือฮึ
ใช่ เขาบอกว่าใช้พวกนี้กับ retinol แล้วมันจะทำให้ประสิทธิภาพของทั้งสองตัวมันลดลง ก็คือเปลืองตังค์
อืมไม่มีอะไรดีสักอย่าง
อืม เออ
อืม
เพราะมันทำงานคล้ายกันอ่ะ มันอาจจะไปเหมือนแบบบลัฟกันเองอะไรเงี้ยบนผิวเรา ที่ไม่ให้ใช้คู่กันคือห้ามใช้ในเวลาเดียวกันนะ แต่สมมุติถ้าเกิดเราจะทาวิตามินซีตอนเช้าแล้วใช้อ่า retinol ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันก็ได้ไม่มีปัญหา
อื้อหืออันนี้คือแบบทำตามหลักที่เราแชร์ให้ฟังแบบเป๊ะๆเลยนะใช้วิตามินซีตอนเช้า <laughs> แล้วก็ใช้ retinol ตอนกลางคืนแล้วใช้วิตามินซีเนี่ยก็ต้องใช้คู่กับกันแดดซึ่งหุ้ย
เฮ้ย
retinol ก็ควรใช้กันแดดอยู่แล้วโอ้โหคือแบบลงตัวทีม research นี่คือแบบปังปังปังมาก
เรา เราควรทำทีม research เรียกเป็นทีมได้เหรอถามจริง
ๆอ๋อ
ทำไมเรียกเป็นทีมอ่ะ
คือเราอ่ะมีหลายทีมมีทีม research มีทีมตัดต่อมีทีมแบบคิดมุกมีทีมแบบเยอะมากเรามีทีมเยอะมากทีมทำกราฟิกทีมทำ พี อาร์ อะไรเงี้ยอืม
แต่แต่คนทำมีกี่คนทั้งหมดอ่ะ
สอง แต่ว่ามีทีมแบ่งทีมแบ่งฝ่าย ข้ามเรื่องเกินไปเยอะมากๆทีนี้
เกินไปเยอะมากยังไม่หมดเลยอ่ะที่ห้ามใช้คู่กับอะไรอ่ะ
เออ อ่ะ
เออเมื่อกี้มีวิตามินซีกับเบนโซอิลเพอรอกไซด์ใช่ไหมอีกตัวนึงก็คือ เอ เอช เอ กับ บี เอช เอ แต่ว่าทีเนี้ยหลายสำนักอะเขาพูดไม่เหมือนกันเพราะงั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายมากๆอะก็ไม่ควรใช้คู่กับ retinol ละกันแต่ถ้าใครที่ผิวแบบผิวโอเคฉันใช้โทนเนอร์ได้ฉันใช้โทนเนอร์ เอ เอช เอ บี เอช เอ ได้แล้วฉันก็ใช้ retinol ได้ก็เอาเลยใช้ได้ไม่เป็นไร
ต้องศึกษาผิวของตัวเองต้องสำรวจผิวของตัวเองไปด้วยเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน
ใช่
สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมอ่านส่วนผสม อย่าลืมอ่านคำแนะนำคำเตือนของเขาว่ามันเหมาะกับเรามากน้อยแค่ไหน
อ่ะพูดถึงข้อควรระวังแบบคำเตือนอะไรต่างๆเราก็มีข้อควรระวังและข้อควรรู้เผื่อแบบเอ้ยฉันจะออกไปซื้อแล้วแต่ว่ามันมีอีกอีกนิดนึงที่ต้องแบบทุกคนต้องรู้จริงๆเราจะมาบอกให้ฟังนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราไม่ควรจะใจร้อนกับ product นี้อ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่ามันอาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งในการเห็นผลลัพธ์เนาะคือบางคนเนี่ยใช้หนึ่งเดือนแล้วเฮ้ยหน้าฉันเด็กเลยอะไรเงี้ยแต่บางคนอาจจะสามเดือนเพราะงั้นแล้วแต่คนเนาะแล้วก็อย่างที่สองเลยเนี่ยคนที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรไม่ควรใช้ active ingredients ตัวนี้เป็นอันขาดไม่ว่าจะเป็นตัว retinoid หรือว่า retinol อะไรที่เป็นวิตามิน A ทุกอย่างไม่ควรใช้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเป็น active ingredient ที่แรงมากแล้วมันทำงานถึงระดับเซลล์ลูกเราอาจจะกลายพันธุ์ก็ได้นะ เออ
อืม
ลูกเราอาจจะแบบว่าหน้าเด็กไปตลอดกาลอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งอย่าเลย
ซึ่งซึ่งซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น มันจะมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงกว่านี้
<laughs> ใช่ใช่
เนาะ
ใช่
พอไปบอกอย่างเงี้ยคืออุ้ย หัวอ่อนนะอยากให้ลูกหน้าเด็กไม่อยากให้ลูกหน้าแก่
ไม่
ก็คือใช้เลย
หน้าเด็กเนี่ยที่นี่คือหน้าเป็นเหมือน เอ็มบริโอ ตลอดเวลาเลยนะคือ หน้า
โหคือไม่ได้เป็นเด็กเป็นเด็กแบบหน้าเด็กทารก
ไม่ใช่
คือเป็นเด็ก เอ็ม บี โอ ก็คือหน้าหยุ่ยแบบ น่ากลัวมากนะตอนนี้ถ้าเด็กลองลองนึกภาพ
เออ ลูกลูกผิวใสนะคะว่าเห็นเครื่องในเนาะพอพอพอ <laughs> นะคะแล้วก็อีกข้อนึงนะคะกลางวันเนี่ยต้องใช้กันแดดนะต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้กันแดดเพราะว่าผิวเราสร้างใหม่ผิวเราบางผิวเราต้องได้รับการปกป้องจากแสงแดดเนาะเพราะงั้นทากันแดดทุกครั้งที่ออกจากบ้านข้อสุดท้ายจริงๆย้ำไปแล้วข้างบนเนาะแต่ว่าย้ำอีกรอบนึงก็คือถ้าใช้ในปริมาณที่มากเกินไปจะทำให้ผิวแพ้ง่ายแล้วผิวแห้งได้เนาะเพราะงั้นใช้ให้น้อย
พอเพียงคือพอดี และวันนี้เราก็ได้รู้จักกับ Queen of Skincare ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยในเรื่องการรักษาสิว ลดจุดด่างดำ และที่สำคัญคือทำให้หน้าเด็กอีกด้วย สามารถติดตาม podcast ของเราได้ทาง Facebook Skincast นะครับ แล้วก็รับฟังได้ที่ Spotify และ YouTube แล้วมาติดตามกันว่า อี พี ต่อไปเราจะพูดถึง Active Ingredient ตัวไหน มันจะไปช่วยแก้ไขปัญหาผิวของทุกคนได้หรือเปล่า แล้วมาดูแลผิวไปพร้อมกับพวกเรานะครับ